มสุภิสราหรือว่าน้องแก้มไมค์หมดหนี้ของเรานะฮะน่ารักและแม่แม่พ่อพ่อนี่ love กันสุดๆเลยพี่
สุดๆเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะพี่ปอเปี๊ยะของเราไปตีสนิทติดเปี๊ยะกับน้องแก้มครับจะเป็นยังไงเชิญเลยครับ
ตีสนิทติดเปี๊ยะเปี๊ยะเปี๊ยะ สวัสดีค่ะ อยู่กับปอเปี๊ยะการเวลากับช่วงนี้เลย ตีสนิทติดเปี๊ยะสวัสดีน้องแก้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยนางฟ้าลูกสาวแห่งชาติ
ค่ะ ก็เห็นค่ะ เพราะว่าก็มีหลาย ๆ คนค่ะพ่อแม่เขาก็ให้ฉายาเราว่าเป็นลูกสาวแห่งชาติก็ขอบคุณด้วยนะคะ เพราะด้วยเราอาจจะเป็นผู้หญิงเป็นแชมป์ผู้หญิงคนแรกด้วยที่ได้แบบได้100 สมัยค่ะเขาก็เลยแบบตั้งให้ ตอนนั้นมันไม่ใช่เป็นความเสียใจนะคะ ในรายการที่ได้เห็นหนูร้องไห้ไป มันก็จะเป็นแบบเป็นความแบบตื้นตัน แล้วก็เป็นความที่แบบ วันนั้นเราทำเต็มที่แล้วจริง ๆ ค่ะ วันนั้นที่ก้มกราบเวทีก็คือหนูอยากจะบอกว่า ทุกๆกำลังใจทุกๆความรักที่มีให้มันมากมายเกินมันมากกว่าที่หนูจะแบบก้มกราบลงไปอีก <laughs> ใช่ค่ะหนูก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นการที่หนูได้ไปเป็นนางเอก MV ของซันค่ะ เป็นนางเอก MV ครั้งแรกเลย <laughs> ตื่นเต้นค่ะ เป็นแบบเปิดประสบการณ์ใหม่เลยค่ะ
จะเป่าให้รัก จะเสกให้หลง ให้เธอนั้นตรง มันคงรักเพียงแต่ฉัน
ปกติแก้มก็จะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งค่ะ <laughs> จะเป็นคนที่แบบพูดไม่ค่อยเก่งค่อนข้างที่จะขี้อายนิดนึง แต่ถ้าเริ่มสนิทได้แล้วเราก็จะพูดมากขึ้นค่ะ ถ้าจะให้หนูยกว่าใครที่เป็นเพื่อนสนิทของหนูมากที่สุดก็คงจะเป็น คุณพ่อค่ะ ที่เป็นทั้งพ่อแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนของหนูเลยค่ะ อย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าที่เขาเป็นเพื่อนสนิทหนูเพราะอะไร คือเราสามารถพูดทุกอย่างได้ ไม่ว่าเราจะเป็น คนที่เก่งหรือว่าจะเป็นคนที่ เราสามารถเป็นได้ทุกอย่าง สำหรับเขาเขายอมรับเราได้ในสิ่งที่เราเป็นได้ทุกอย่างเลย แก้มก็ขอฝากผลงานนะคะ กับพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็ทุกๆ คนเลยนะคะ ที่ติดตามแก้มอยู่นะคะ ก็ แก้มก็จะมีผลงานเร็วๆนี้นะคะ ก็อยากให้คอยติดตามค่ะ สามารถติดตามได้ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ อยากให้คอยติดตามเป็นกำลังใจให้แก้มไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ว่าแก้มจะได้ทำหน้าที่อะไรจะเป็นนางเอก MV จะไปแสดงหนังหรือว่าจะได้เป็นนักร้องก็อยากให้คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามค่ะอยากให้ดูพัฒนาการของแก้มไปเรื่อยๆกันแก้มก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ ขอบคุณน้องแก้มมากนะคะ ที่มาร่วมรายการของเราขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ กับช่วงนี้เลยค่ะ ตีสนิทติดเปี๊ยะ บ๊ายบายค่ะ ตีสนิทติดเปี๊ยะเปี๊ยะเปี๊ยะ
ดูเต็มๆที่ข่าวเวิร์คพอยต์23
ใช่ครับ
และสำคัญคือติดตามน้องแก้มได้ตลอดเลยนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้น่ารัก นิสัยดีเรียบร้อย ร้องเพลงเพราะจ้า
คนคุณภาพอะเนาะคุณผู้ช่มที่
ใช
Facebook ห้องข่าวบันเทิงด้วยนะครับ ไปตามดูตัวเต็มกัน
อืม
อันนี้น้ำจิ้ม
ค่ะ